คุณรู้ไหมว่าแค่ iPhone เครื่องเดียวเนี่ย ก็กลายเป็นเงินก้อนตั้งหลักให้คุณได้ ไม่ต้องไปกู้เงินนอกระบบให้ปวดหัว ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีมือถือใช้ แล้วรู้ไหม สิ่งนี้ไม่ใช่การจำนำด้วยนะ ลองคิดดูนะ ได้เงินสดไว แถมยังมีมือถือใช้งานต่อเนื่อง ฟังดูเหมือนฝันใช่ไหม แต่วันนี้มันเกิดขึ้นจริงแล้ว พูดตรงๆนะ ชีวิตจริงเนี่ยมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ บางทีคนเราก็ต้องใช้เงินด่วนๆ ค่าเทอมลูกมาเร็วกว่าที่คิด ค่าซ่อมรถที่อยู่ดีๆก็พังกลางทาง หรือจะต้องหมุนเงินทำธุรกิจแต่ว่ายังไม่ถึงรอบเก็บเงินจากลูกค้า หลายคนเนี่ยก็เลยหันไปพึ่งพาหนี้นอกระบบ ที่ดอกเบี้ยชนิดว่ากินข้าวไม่ลง แต่วันนี้เรามีทางออกที่ดีกว่านั้นนะ ง่ายกว่าปลอดภัยกว่า แล้วก็ใช้สิ่งที่คุณมีอยู่แล้วนั่นแหละ ร่วมด้วยจึงได้เงิน ขอแนะนำ UFriend iPhone แลกเงิน จุดเด่นคือแค่คุณมี iPhone ตั้งแต่รุ่น 11 ขึ้นไป หรือมี iPad ตั้งแต่ Gen 10 ขึ้นไป เอามาให้ UFriend เนี่ยเขาประเมินราคา คุณจะได้เงินก้อนไปใช้ทันทีนะ ที่สำคัญเนี่ยคุณได้เครื่องกลับบ้านไปใช้ต่อได้ปกติ ไม่เหมือนการจำนำมือถือนะ ที่จะถูกเก็บไว้ แต่ UFriend เนี่ย เพียงแค่เขาจะล็อก iCloud ของเครื่องคุณไว้ จนกว่าคุณจะผ่อนจบเท่านั้นเอง iPhone แลกเงินกับ UFriend ดีกว่าที่คิดนะ เพราะว่ามันง่าย แค่มี iPhone iPad ไม่ต้องหาคนค้ำ มันก็ทันใจด้วยนะ อนุมัติไวได้เงินภายใน 1 วัน แถมคุณก็ได้คืน ยังมีมือถือใช้งานต่อไม่เหมือนการจำนำ และคุณก็มั่นใจได้เลย ปลอดภัยมีสาขาทั่วประเทศ รองรับแอปอีกด้วย พูดง่ายๆก็คือเงินก็ได้มือถือก็ยังอยู่ แบบนี้ใครจะไม่อยากลองบ้าง ใครสมัครได้บ้าง บอกเลยว่าง่ายกว่าที่คิด นักศึกษาอายุ 18 ปีขึ้นไปก็แค่มีบัตรนักศึกษา บุคคลธรรมดาก็ได้นะ อายุตั้งแต่ 20 ถึง 60 ปี พนักงานประจำอาชีพอิสระรับจ้างหรือว่าเจ้าของกิจการ ขออย่างเดียวเนี่ยต้องมีสัญชาติไทย และมีบัตรประชาชนตัวจริง เอกสารก็ไม่ยุ่งยากเลยนะ ใช้แค่บัตรประชาชน แล้วก็สลิปเงินเดือนหรือว่าเอกสารยืนยันรายได้สำหรับนักศึกษาเนี่ยก็เตรียมบัตรนักศึกษานะ หรือว่าระเบียนนักศึกษา แค่นี้เอง ง่ายกว่ากู้ธนาคารเยอะเลย อยากได้เงินตั้งหลักกับ UFriend ทำยังไง ง่ายมาก 3 ขั้นตอนเท่านั้น 1. ทักแชท 2. นัดรับเงินที่สาขาใกล้คุณ 3. รับเงินพร้อมเครื่องกลับบ้านไปใช้งานได้เลย ซึ่งก่อนจะไปเนี่ยก็เตรียมเอกสารให้ครบนะ เช็คว่าเป็น iPhone รุ่น 11 ขึ้นไป หรือ iPad Gen 10 ขึ้นไป แล้วก็ยืนยันรายได้ให้ชัดเจนนะ จะเพิ่มโอกาสได้วงเงินสูงขึ้นด้วย UFriend iPhone แลกเงิน เป็นอีกทางเลือกใหม่ของคนอยากได้เงินไว ไม่อยากเสี่ยงหนี้นอกระบบ ได้ทั้งเงินได้ทั้งเครื่อง เหมาะกับทั้งนักศึกษา คนทำงานไปจนถึงเจ้าของกิจการ แค่คุณมี iPhone หรือ iPad เครื่องเดียว ก็เปลี่ยนให้กลายเป็นเงินก้อนได้แล้ว ถ้าสนใจเนี่ย ลองค้นหาคำว่า UFriend iPhone แลกเงิน แล้วก็ลองสมัครดูได้เลย